มาในนามมาร่วมงาน
มาค่ะทำไม ร่วมงานได้ 5 4 3 2 1น้ำตาลวันนี้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะเรียกว่า
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงาน CentralBeauty Awards 2025 ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ อะฮะเรื่องรางวัลของความงามในปีนี้คือต้องเชื่อเฉือนเนาะปีนี้คนรักสุขภาพรักความสวยเยอะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะแล้วก็หลากหลายแบรนด์นะคะก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลย
อือฮึอย่างเราเองนี่ดูแลความสวยยังไงครับ
ก็ที่สำคัญเลยนะคะสกินแคร์สำคัญมากๆเลยค่ะ
อืม นะอย่างตัวเรานี่ต้องดูแลยังไงครับเพื่อแบบเนาะหน้ากล้องด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออมีอะไรเป็นพิเศษ
ไหม
ถ้าสำหรับน้ำตาลนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดค่ะ
อา
ครีมกันแดดสำคัญมากๆเพราะว่านอกจากจะเป็นแสงอาทิตย์แล้วก็แสง UV นะคะก็
อืม
จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเขาเรียกอะไรมีอายุเพิ่มขึ้นได้จริงๆครีมกันแดดก็สำคัญมากๆเลย
อือฮึเรียกว่า trend ความสวยก็ยัง
มาแรงแน่นอนค่ะในทุกๆปีและแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลย
<chuckles> อะฮะ อาสุดท้ายอยากให้เราแบบแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลนิดหนึ่ง
ค่ะก็วันนี้นะคะใครที่ได้รางวัลน้ำตาลขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้หันมาดูแลตัวเองค่ะลงทุนกับตัวเองดีที่สุด
อะฮะอะงานแสดงหน่อยเป็นไงบ้างครับเรียกว่าโอ้โฮกระแส
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังรอเปิดกล้อง
อืม
Girl Rules ค่ะกลรักห้ามรักเธออยู่ค่ะก็ดีใจมากๆที่ใกล้จะได้เปิดแล้วเพราะว่าจริงๆคิวงานของหลายๆคนที่ล็อกไว้ตั้งแต่แรกค่ะอาจจะทำให้การเปิดกล้องล่าช้านิดนึงแต่ว่าอยากให้แฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ
อะฮะ งานที่ on air อยู่อะครับยังไงครับ
ที่ on air อยู่ตอนนี้เหรอคะเพิ่งจบไปนะคะ Enigma นะคะ Black Stage บุหงาหมื่นภมรค่ะเพิ่งจบไปเลย5 EP ค่ะ
กระแส
กระแสดี
ก็
ที่สุด
ต้องบอกเลยว่า ซีรีส์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะให้มาดูงานผลงานดีๆอีกหนึ่งงานนะคะจากบ้าน
อืม
GMMTV นะคะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่ยกระดับของวงการบันเทิงไทยเช่นเดียวกัน
อืมอย่างบุหงานี่มีความแบบเราตัวเรานี่คือมีความจิตมากเลยนะในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับน้ำตาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายแบบเหนื่อยมากๆช่วงนั้นแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่ค่อนข้างโหดมากๆกับบุหงาหมื่นภมรนะคะแต่ก็รู้สึกว่าได้วิชามาจากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะแล้วก็อยากชื่นชมเบื้องหลังนะคะที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็
อืม อะฮะ
เชื่อว่าทุกคนหายเหนื่อยเมื่อเห็นผลงานที่ออกไป
อะฮะเห็นว่าภาพเบื้องหลังออกมาแต่ละอย่างนี่คือทุกคนทรหด มากๆเหมือนกันด้านการแสดงอะไรอย่างงี้อืม
สวย ค่ะก็จริงๆก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะพี่เต้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เต้ยก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต้ยอีกหลายๆครั้ง
อา อะฮะ
detail ลึกซึ้งขนาดไหนที่น้ำตาลแบบว่าโพสต์ว่าแบบน้ำตาลภูมิใจกับตัวเองเรื่องนี้
อืม
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลคือในเรื่องของ Enigma Black Stage นะคะก็ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบหลักๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ต้องแสดงร่วมกับ หลายๆอย่างที่ค่อนข้างแฟนตาซีอะค่ะมันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างเล่นกับจินตนาการเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทีมงานทีมผู้กำกับเบื้องหลังที่เขาทำทั้ง CG ทั้ง prop ทั้งฉากทุกอย่างที่ออกมาสมจริงแล้วก็มีผลกับตัวนักแสดงมากๆก็จะทำให้เหมือนแบบทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าต่างช่วยกันอย่างเป็นทีมเวิร์ค
มัน beyond น้ำตาลอยู่ไหมคะ
ก็มันเป็นในเรื่องของความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไกลนอกกับคนไทยนะคนไทยก็เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับน้ำตาลเองมันก็จะมีความเหมือนแบบเราโตมากับ
อา อาเนาะเออ
art กับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะพอได้ เข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร จักรวาลของ Enigma ก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างสำหรับตัวน้ำตาลมากยิ่งขึ้น
อะฮะแต่แฟนคลับก็เรียกร้องให้เพิ่มเนาะว่า5 EP ไม่พอ
ใช่เพราะว่ามา5 EP สำหรับน้ำตาลเองก็ยังรู้สึกว่า น้อยแต่ว่าจริงๆน้อยแต่ว่าก็คมมากๆเลย
น้อย อะฮะแต่ขนาดแค่5 EP ทุกอย่างทุกตัวละครนี่คือรับบท
หนักหนักมากๆเลยค่ะก็อย่างน้ำตาลเองที่มาไม่ได้ค่อยไม่ได้เยอะมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็น้ำตาลมาด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีบทบาทเท่ากับตัวอื่นค่ะแต่ว่าแต่ละตัวละคร
หนัก
เรียกว่าอะไรเรื่องนี้เล่าใน part ของแต่ละคนได้อย่างละเอียดมากๆเลย
อืม
เห็นบอกว่าแฟนๆอยากให้มีซีซั่น3
ไม่แน่นะคะไม่แน่จริงๆเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้กำกับพี่โอนะคะเขาเล่าไว้อย่างตั้งแต่ซีซั่น1แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมาเป็นบุหงาหมื่นภมรก็ตอนจบก็ทำให้คนดูคิดต่อได้ว่าจะมีต่อหรือว่าจะจบแค่นี้ก็ได้
อา อะฮะ อะฮะอย่างเราเองสนใจงานแสดงแบบ feel แบบนี้อีกไหมหรือว่าเราอยากจะ
ก็อยากนะคะรู้สึกว่าเคยบอกผู้กำกับไปค่ะว่าถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกับพี่อีกนะ
อะฮะคืออยากให้มันแบบโรคจิตหรือจิตไปกว่านี้อีกไหมเราเอง
ก็ อยากนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาส
<laughs> อะฮะ ก็ต้องดู อะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเคยอยากเล่นแบบเป็นฆาตกรโรคจิตมากๆแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ย
อืม
พอเป็นคนที่แบบเริ่มจูนเอาออกยากอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีผลกับข้างในอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวช่วงไหนที่รู้สึกดีแล้วถ้าโอกาสมาก็รับไว้แน่นอน
อา อา
เรามีวิธี
อาเรามีวิธีถอดมันออกยังไง
ถอดยังไงเออ
คือเคยคิดว่าเป็นคนจูนเอาง่ายมากเพราะว่าเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังอยู่ข้างในอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าจูนเอาวิธีการที่จะช่วยน้ำตาลจูนเอาได้ก็หนึ่งทานของอร่อยค่ะสองก็คือแบบเนี่ยมาเจอมาคุยพูดคุยกับผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบทละครเลยค่ะก็อาจจะช่วยได้
อืม เออ <laughs> อะฮะ มันเคยมีคนทักไหมว่าเราสายตาเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรอย่าง
เออ
มี
เงี้ย
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีคือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าตัวละครเขาเอาเราไปเยอะเกินแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดำดิ่งลงไปลึกอะไรค่ะมันก็อาจจะทำให้เราดูเป็นมีความ
เออๆๆ
toxic อยู่ในตัวซึ่งตาลก็ไม่ค่อยชอบแล้วก็อยากจะเอาออกให้ได้ไวที่สุด
อืม
เหมือนตอนนี้แบบหลายๆคนก็เริ่มแบบว่าหันมาโฟกัสกับซีรีส์จักรวาลของบ้านเราที่ไม่ใช่แค่ซีรีส์วายเท่านั้น
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะก็ Enigma เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้ำตาลเองก็รู้สึกดีที่ได้เล่นมากๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่รู้สึกว่าตัวเองได้กระโจนลงไปทำอะไรใหม่ๆค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมี Girl
ใช่ค่ะ Girl Rules ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ มาแน่นอนแต่ว่ารอนิดนึงค่ะ
โอเคได้นะโอเคขอบคุณมากครับน้ำตาล